สวัสดีครับ วันนี้ Whatphone TV นะฮะจะมาทำการทดสอบความอึดของเจ้า i-mobile IQ BIG ทู นะฮะซึ่งมีแบตเตอรี่ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์เลยโคตรเยอะเลยนะฮะแต่เราจะมาดูว่าใช้งานจริงเนี่ยลองเปิดวิดีโอต่อเนื่องมันจะเล่นได้ต่อเนื่องนานเท่าไหร่นะครับโดยการทดสอบเนี่ยตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ตอนนี้เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละเราจะทดสอบจาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะเราก็จะเปิดไฟหน้าจอให้สว่างสุดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อเออนิดนึงเชื่อมต่อ Wi-Fi นะฮะแล้วก็เสียงเปิดสุดเช่นเดียวกันครับ เราจะเลือกเปิดคลิปจาก YouTube นะครับ จะเลือกใช้คลิปยาวประมาณ ห้า ชั่วโมงนะฮะ ดีไม่ดีคลิปอาจจะจบก่อนก็ได้มา เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า i-mobile IQ BIG ทู เนี่ยจะเล่นวิดีโอได้ต่อเนื่องนานเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวขออาศัยขาตั้งกล้องจากคลิปที่แล้วนิดนึงนะฮะ วางไปเลย เราจะมีกล้องอีกตัวคอยจับภาพนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเช็คดูกันว่า เมื่อแบตหมดเนี่ยมันใช้เวลาไปกี่ชั่วโมง เชิญชมเลยครับ ผมไปก่อนนะ บ๊ายบาย ผ่านไปเกือบๆสองชั่วโมงฮะเดี๋ยวลองวัดอุณหภูมิกันดูตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหก องศาครับกำลังอุ่นๆ ถือว่าไม่ร้อนมากเลยฮะสำหรับ i-mobile IQ BIG ทู ผ่านไป ห้า ชั่วโมงนะฮะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นนิดนึงครับ เพราะว่าเมมของกล้อง Re Camera ของ เอช ที ซี ที่เราใช้ถ่าย Time Lapse เนี่ยมันหมดฮะ ก็เลยใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ อีกตัวเนี้ยมาถ่ายต่อเนื่องเลย คือเรายังไม่ได้หยุดการเล่นวิดีโอใน i-mobile IQ BIG ทู แต่อย่างใดนะครับ ยังคงรันต่อเนื่องเรื่อยๆ เวลาก็ยังเดินไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้กำลังจะสี่ทุ่มแล้วนะฮะ ดูซิว่ามันจะไปจบกันที่กี่ชั่วโมงกันแน่ หก ชั่วโมงแล้วครับปาไป หก ชั่วโมงแล้วตอนนี้ จะเห็นได้ว่าหน้าจอหยุดแล้วครับ เพราะว่าคลิปที่เรารันบน YouTube เนี่ยมันมีเวลาอยู่ประมาณ ห้า ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีมั้งฮะ ซึ่งตอนนี้เลยไป หก ชั่วโมงแล้ว คลิปมันหยุดแล้ว แต่เจ้า i-mobile IQ BIG ทู ยังคงเปิดหน้าจอติดอยู่ครับ ปกติอ่าเริ่มดับแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูดีกว่าว่าผ่านไปตอนนี้กำลังจะ หก ชั่วโมงเต็มละ เหลือแบตประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เราเริ่มถ่ายตั้งแต่ประมาณ สี่โมงห้านาที หก นาทีนะ ตอนนี้ สี่ทุ่มห้านาที เหลือแบต สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถือได้ว่าหก ชั่วโมงกับการเล่นวิดีโอต่อเนื่องเนี่ยโดยเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เป็นอะไรที่ อึดสมคำล่ำลือเลยฮะกับแบต สี่พัน มิลลิแอมป์ของ i-mobile IQ BIG ทู เนี่ยครับผม ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะฮะคลิปการทดสอบโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนต่างๆ แกะกล่องรีวิว แล้วก็ข่าวคราววงการไอทีที่น่าสนใจเนี่ยสามารถกด Subscribe ได้ที่ช่อง Whatphone Channel นะครับ แล้วเราจะได้พบคลิปทันสมัย ไอ ที นะฮะใหม่ๆก่อนใครนะครับผม แล้วเจอกันใหม่เทปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ